สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา present เรื่องภารกิจ Apollo สิบเอ็ด ค่ะ ภารกิจ Apollo สิบเอ็ด คืออะไร ภารกิจ Apollo สิบเอ็ด คือภารกิจที่นาซาจากสหรัฐอเมริกา ได้ส่งมนุษย์ขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์เป็นครั้งแรก และสำเร็จเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า
ลูกเรือนะคะมี สาม คนค่ะ คนแรกนีลอาร์มสตรอง ตำแหน่งผู้บังคับการยาน เป็นผู้ลงเหยียบดวงจันทร์คนแรกค่ะ คนที่สองบัซ อัลดริน ตำแหน่งนักบินยานลงจอดบนดวงจันทร์ เป็นผู้ลงเหยียบดวงจันทร์คนที่สองค่ะ คนที่สามไมเคิลคอลลิน ตำแหน่งควบคุมยานโคจรบนวงโคจรดวงจันทร์ค่ะ
เหตุการณ์สำคัญนะคะ ยี่สิบ กรกฎาคม หนึ่งเก้าหกเก้า นีลอาร์มสตรองได้ยืนเหยียบบนพื้นดวงจันทร์และพูดดังๆว่า หนึ่งก้าวเล็กๆของมนุษย์คือหนึ่งก้าวใหญ่ของมนุษยชาติค่ะ
ผลลัพธ์และความสำคัญ พิสูจน์ความเป็นไปได้ของการเดินทางไปดวงจันทร์ ยกระดับเทคโนโลยีอวกาศ และเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่ยืนยันความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมมนุษย์ค่ะ